นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู นั่งลงค่ะ มีคำถามค่ะมันมีว่าการบวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บต้องทำยังไง
ทำในวงเล็บก่อน
ทำในวงเล็บก่อนจากนั้น
ไปทำจากซ้ายไปขวา
โอเคต่อไปถามพัด ถ้าบวกลบคูณหารระคนแบบไม่มีวงเล็บล่ะ
ต้องทำคูณหารก่อนครับ
ทำคูณหารก่อนจาก
นั้นก็ไปทำบวกลบ
โอเค แปลว่าเข้าใจแล้ววันนี้ ดูนะคะวันนี้บวกลบคูณหารระคนแบบมีวงเล็บและไม่มีวงเล็บถ้าเราเอาทั้งสองมารวมกัน คุณคิดว่าวิธีการจะเป็นยังไง วิธีการทำคิดว่าจะทำยังไง ก็แบบว่าทำในวงเล็บก่อนถูกต้องขั้นแรกเลยคือทำในวงเล็บก่อนแล้วขั้นสองล่ะ
ทำบวกลบ
ทำคูณกับหารก่อนแล้วจากนั้นทำ
บวก
โอเคเก่งมาก ขั้นตอนการจำมีทั้งหมด3ขั้นตอนเหมือนที่เพื่อนบอกเลยขั้นตอนที่1คือคำนวณในวงเล็บก่อนถ้ามีวงเล็บโอเคไหมคะแต่ถ้าไม่มีวงเล็บข้ามไปทำขั้นที่2คือทำคูณและหารก่อน แล้วขั้นที่3คือทำบวกและลบโอเค เดี๋ยววันนี้มีเกมมาให้เล่น เกมนี้มีชื่อว่าอะไร กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมกล่องสุ่มมาหาเธอค่ะเห็นกล่องสุ่มด้านหน้าไหม เกมนี้เล่นยังไงเดี๋ยวมาฟังวิธีการเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวครูนิ้มจะแบ่งพวกเราเป็นทั้งหมด5กลุ่มกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4และกลุ่มที่5แต่ละกลุ่มจะได้รับกระดาษ A4 คนละ1แผ่นจากนั้นส่งตัวแทนครั้งละ1คนเพื่อมาหยิบกล่องสุ่มตรงนี้ กล่องสุ่มกล่องนี้จะมีบัตรโจทย์อยู่ด้านใน มีบัตรโจทย์อยู่ด้านในดูได้บัตรโจทย์ไปแล้วทำอะไรเขียนลงไปในกระดาษ A4 จากนั้นแสดงวิธีคิดโอเคไหมคะเสร็จแล้วคนถัดไปวิ่งออกมาวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลา คราวนี้มีเวลาให้ทั้งหมด10นาทีต่อ1กลุ่มแล้วเรามาดู5นาทีต่อ1กลุ่มแล้วกัน มีเวลาให้5นาทีต่อ1กลุ่มแล้วเรามาดูว่ากลุ่มไหนจะเป็นกลุ่มที่ชนะก็คือกลุ่มนั้นจะทำโจทย์ได้เยอะหรือน้อยถ้าชนะ เยอะสุดและต้องถูกต้องขั้นตอนสุดท้ายคือจะให้ตัวแทนกลุ่ม1คนออกมาแสดงวิธีคิดหน้าชั้นเรียนโอเคไหมคะ พร้อมหรือยัง แต่ละกลุ่มนะเลือกเลยใครจะออกมาทำเป็นคนแรก2 3ส่งให้ข้างหลังส่งให้ข้างหลัง5นาที เรียงเลยนะใครเป็นคนแรก นับถอยหลัง พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วนะ3 2 1เริ่ม หยิบไปไหน หยิบเลยแล้วกลับไปนั่งค่ะ จับ เขียนโจทย์ด้วยนะคะ สามารถมาช่วยเพื่อนได้นะข้างหลังแต่ไม่มีใครเสียงดังสามารถมาช่วยเพื่อนหาคำตอบได้ ยังเสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จได้ไงต้องแสดงวิธีหาคำตอบและหาคำตอบ ใช่ในกระดาษ A4 ต้องมีโจทย์มีวิธีคิดต้องมีวิธีคิดด้วยแล้วก็มีคำตอบถ้ากลุ่มไหนไม่มีวิธีคิดก็ฟาวปัดตก ผ่านไปแล้ว2 นาที เอาไว้ที่ตัวเองก่อนค่ะ
ฮะ2,600 6 2,600
มันต้องเอาดีๆ2 หาร 6เอาผิดแล้ว
2,600 2 หาร 6 6 2 2 3 6เขียน3ไปแล้วก็ลบ4เอ้ยอะไรกัน
2 3 อันนี้เดี๋ยว
3
เอา3เอา4ลบ3
ไม่อะไร3แล้วก็4มันต้องได้9ใช่ไหม
ได้16ต้องทำให้ได้10ให้ได้10
4 ไม่ ต้องให้ได้10ต้องให้ได้10ไม่ใช่หรอ16 16 3บวกอะไรล่ะ3บวกอะไร ต้องให้ได้13ใช่ไหม
1 นาที 3 2 1หมดเวลาทุกกลุ่มวางปากกา แล้วส่งเตรียมเอากระดาษให้กับตัวแทนกลุ่ม แล้วที่เหลือกลับไปนั่งที่ตัวเอง แล้วตัวแทนกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะเลือกโจทย์มากลุ่มละ1ข้อ เดี๋ยวเรามาสรุปผลก่อน กลุ่มไหนได้1ข้อ กลุ่มไหนเสร็จ1ข้อเสร็จ1ข้อเสร็จ2ข้อ เสร็จ3ข้อไม่มีดังนั้นมี2กลุ่มที่จะต้องชิงชนะเลิศกัน ชิงชนะเลิศยังไง2กลุ่มนี้ส่งตัวแทนออกมากลุ่มละ1คน แล้วออกมาเขียนโจทย์ที่ตัวเองได้1ข้อ ให้กลุ่มก่อน หนูเลือกมาเลย1ข้อแล้วแสดงวิธีทำจากนั้นอธิบายให้เพื่อนฟัง อ่ะดูโจทย์ที่เพื่อนได้นะ16 หาร 4 บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ8โจทย์แบบนี้เราต้องทำตัวไหนก่อน ทำหารก่อนคือ
หกอะไรได้สี่
อ่ะแทงนี้ทำเลยทำหารก่อนใช่ไหม อ่ะ16 หาร 4ได้เท่าไหร่คะ
หารสี่ได้สี่
ได้4จากนั้นเอา4มาบวกกับตัวไม่ทราบค่าแล้วจะได้8ดังนั้น4บวกอะไรล่ะถึงจะได้8
4 บวก 4
4 บวก 4แปลว่าดวงนี้มือกลุ่มนี้ดวงดีไหมดวงดีเพราะได้โจทย์ที่ง่ายโอเคต่อไปกลุ่มข้างหลังมาเลยข้อพิเศษคุณจะส่งมาหนึ่งข้อ แล้วใครคิดได้กลุ่มนั้นจะได้คะแนน คิดเลยเตรียมตัวคิดเลย โจทย์ข้อนี้คือ
ได้
อ่ะเตรียมตัว
ตัวไม่ทราบคือ ห้าได้เท่ากับแปด
อ่ะ
แต่แรกต้องทำแบบนี้ก่อน
ได้ว่า เหมือนกันไหม ดังนั้นกลุ่มไหนชนะ ปรบมือให้เพื่อน อ่ะโอเค มาทบทวนทั้งหมด2ข้อ วิธีการเหมือนเดิมถ้ามีวงเล็บให้ทำในวงเล็บก่อนโอเคไหมจากนั้นทำคูณและ หารจากซ้ายไปขวาแล้วค่อยทำบวกกับลบโอเค แจก ได้มามือออก ไปคิดต่อเลย ลบไปแล้วจากนั้นเอามาบวก จบแล้วตอบเลย เดี๋ยวให้เพื่อนมาเฉลยข้อหนึ่ง โอเคก็ให้เพื่อนทำอีกขั้นตอนแรกต้องทำยังไงก่อนข้อที่หนึ่ง ทำในไหนก่อน ในวงเล็บแรกเอา890คูณ2ได้เป็น
1,780
ทุกคนดูของตัวเองแล้วช่วยกันตอบนะคะขั้นตอนที่2ทำตรงไหน วงเล็บที่2คือ
4 บวก 1
4บวก1เป็น5ถูกต้องจากนั้นทำยังไงต่อ
หาร
เอาอะไรมาหารกัน
5 1,780
ใช่ไหม ไม่ใช่ มาถึงตรงนี้เรามาเขียนโจทย์ใหม่ที่เราคิดได้ทั้งหมดวงเล็บแรกคำตอบคือ 1,780 ถัดไปเป็นเครื่องหมายบวกคงเดิม 8,120 แล้วเครื่องหมาย หารตรงนี้4บวก1เป็น
5
เท่ากับสี่เหลี่ยมมาถึงตรงนี้ทำเครื่องหมายไหนก่อน
หาร
หารก็คือเอาอะไรมาหารกันคะ
1,8,120
ตรงนี้หารแล้วได้คำตอบเท่าไหร่
ได้คำตอบ 1,624
24ใช่ไหม ถึงตรงนี้จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือนำมาบวกกับ
5
1,780 บวก 1,624 คำตอบสุดท้ายคือ
3,404
ใครทำวิธีนี้ยกมือ โอเคต่อไป เอาละมาคิดข้อที่2 โอเคค่ะพัดกลับไปได้เลย ไหนใครถูกทั้งสองข้อยกมือ ใครถูกหนึ่งข้อ แปลว่าเรายังจำขั้นตอนไม่ได้อ่ะขอทบทวนสรุปขั้นตอน ถ้ามีวงเล็บทำยังไงคะ ทำในวงเล็บก่อนเสร็จแล้วอย่าลืมกลับมาทวนอีกครั้งแล้วมองจากซ้ายไปขวา ถ้าซ้ายไปขวามีคูณกับหารต้องทำคูณกับหารก่อนใช่ไหมจากนั้นเสร็จแล้วก็มาเรียงต่อทีแล้วก็มาทำ บวกกับลบจากซ้ายไป step นี้โอเคไหมคะสำหรับคนที่ผิดแก้ไขด้วยปากกาแดงแล้วนำมาส่งนะคะหัวหน้าห้องบอกฉันค่ะ